สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะพบกับช่องละออง channel นะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาที่ กระท่อมของคุณพี่กันนะคะท่านผู้ชมซึ่งคุณพี่ก็ฝันดีนะคะ แล้วก็ มีจอมปลวกขึ้นที่ก้อนหินนะคะ ท่านผู้ชม แอดก็ได้มีโอกาสมาขอเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ ก็คุณพี่ก็เป็นคนลำบากนะคะ ท่านผู้ชมก็มาอาศัยอยู่ที่สวน มะม่วงหินมะพร้านต์นะคะ ท่านผู้ชม ก็พอดีเจอจอมปลวกนะคะ แล้วก็บอกให้แอดมณีกับแอดละออง แล้วก็ป้าจันมาขอโชคขอลาภกับจอมปลวกนะคะ ซึ่งอยู่ในที่ของคุณพี่กันนะคะ ท่านผู้ชม ก็วันนี้ป้าจันจะเป็นคนมา ทำพิธีขอนะคะ แอดก็ได้มีโอกาสมาขอกับป้าจันนะคะ นี่นะคะ
ปีคนเจ้ากี่ปีเจ้นะ
เดี๋ยวจะให้ดูจอมปลวกแปลกมากๆนะคะ
มีเซอร์มุย
ท่านผู้ชม เหมือนรูปปราสาทนะคะ ท่านผู้ชมคะ
เขาเรียกว่าปราสาทพญานาค
ปราสาทพญานาคใช่ไหมคะป้าจัน
จ้ะ
อ๋อป้าจันสื่อสารสัมผัสได้เนาะป้าจัน
เข้ามาจากนู่นน่ะ
อ๋อมาจาก น้ำเขื่อนใช่ไหมคะป้าจัน
ไม่ใช่
ที่ไหนคะ
មកពីក្រមឯណោះ
โอ้มา
หมด
ភ្នំអង្រែក
อ๋อมาจาก
ចា ភ្នំ អង្រែក ចា
บนเขาเนาะ มาจากบนเขา
ใบ
គេហៅ ភ្នំអង្រែក
มา กี่องค์คะป้าจัน
มาสาม
มาสามองค์
ตายอยู่ตรงนี้สองกับลูกของของแกสองยิงหนึ่งชายหนึ่ง
อ๋ออยู่ตรงจุดนี้สอง
เหมือนเหมือนเจ้าของเขาว่าอะไร
อ๋อค่ะ
อืม
ยิงหนึ่งชายหนึ่ง
ตากับยายใช้ชุดสีขาว ก็กับพระมาด้วยอยู่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
พระพระมาจากนู่นเลย
มีพระมาด้วยใช่ไหมคะ
พระมาจากพระมาจากนู่นองค์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็โยมโยมผู้ผู้ชายมาสามคน
อ๋อเป็นเป็นสามคนเนาะ
สามคน
ค่ะ
สี่ นี่ ประตูเขากี่จูตรงนี้
อ๋อมีประตูทางเข้าด้วยเนาะป้าจันเนาะ
ประตูทางเข้าทางออกตรงนี้
โอ้เนี่ยนะคะท่านผู้ชมที่ป้าจันชี้ให้ดูนะคะก็จะเป็นประตูทางเข้าของ
ประตู ประตูตรงนี้ ประตู
ท่านพญานาคเนาะปู่พญานาคเนาะป้าจัน
พญานาคเขาเรียกว่าพญานาค
เรียกว่าปู่ ปู่พญานาคนะคะท่านผู้ชม ก็มีหลายจุดนะคะที่เป็นประตูทางเข้าทางออกนะคะ
ลูกหลานแกมาอยู่ตรงนี้เขาก็ตามมาอยู่ตรงนี้ด้วย
อ๋อค่ะ
มาจากนู่นนะ
จะมาจากบนเขาเนาะป้าจัน
เห็นคืนคืนเมื่อวาน
อ๋อเมื่อเมื่อวานป้าจันเขาไปหาป้าจันใช่ไหมคะ
จริงๆ ไปหาที่บ้านมีประชาสามคนไปหาที่บ้าน
อ๋อมี
ไอ้ผู้ชายคนหนึ่งเขามารักป้าจัน
อ๋อคนหนึ่งเขามาชอบรักป้าจันเนาะ
มาชอบมารักแต่เขาไม่ได้แก้นะอยู่ยังอยู่หนุ่มอยู่เลย
อ๋อ
หนุ่มอยู่เลยเขามารักอยู่ตรงนี้
คนหนุ่มเนาะ ค่ะ
องค์เดียว เขาว่าชอบจองแล้วนะ
อ๋อ จ้ะ
คนนี้เขาว่าจองแล้ว
อ๋ออ๋อจองแล้ว เขาชอบถูกชะตากับป้าจันเนาะ
เด็กก็รู้เลย
อ๋อค่ะวันนี้ป้าจันก็เลยมาทำพิธีขอโชคขอลาภเนาะป้าจันเนาะ
ก็ทำให้
ไม่ทำอะไร มานั่งเล่นด้วยตรง
ลูกมันมันขอให้มาเขามา
จอมปลวก
อ๋อเจ้าของที่ขอให้มาเนาะ ก็เลยมาเนาะป้าจันเนาะ
ทำให้มันอืม เขาปะนะ
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปถาม
นี่เลย
คุณพี่กันนะคะว่าคุณพี่ฝันอะไรบ้างนะคะก็เป็นเจ้าของที่นะคะท่านผู้ชม
ลูก ก็ดักถูก ลูกไม่เอานัก ที่สามปีรับได้เพื่อน
ค่ะสวัสดีค่ะคุณ
นะลูกน้องปี
สวัสดีครับ
พี่
น้องน้องน้องโตลูกดา
ค่ะคุณพี่ฝันอะไรบ้างไหมคะที่ว่าเห็นจอมปลวกขึ้นค่ะพี่
ในดีจะเฮาดี ยัง
หลังจากวันพระที่ผ่านมามาถึงวันนี้ฝันเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงสองคน
ยัง เดี๋ยวอะไรรักแท้ยังจะสไลด์ยังไงจัง
ฝันเห็นเด็กผู้หญิงสองคน
อายุสิบสามปีกับสิบสองปีมาอยู่ด้วย
เขาบอกว่าอายุสิบสามกับสิบสองใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้หรือว่าเขาจะให้ตัวเลขกับ เขาจะให้โชคกับอายุของเด็ก อาจจะเป็นได้เนาะพี่เนาะแอดคิดว่านะเนาะ
ครับผมครับผม
เขาบอกว่าเขาอายุสิบสองกับสิบสามใช่ไหมคะ
ไม่รู้ ครับผม
อ๋อแล้วก็เห็นเห็นอยู่ในจอมปลวกเหรอพี่
เห็นเห็นมันเพราะผมมานอน บุกเปนอนเล่นอยู่ตรงนี้แหละตอนกลางคืนคืนนั้นน่ะ
อ๋อค่ะ
มีเด็กสองคนเด็กผู้หญิงมานั่งเล่นด้วย
ออกมานั่งเล่นด้วยเนาะในความฝันใช่ไหมคะ
ในความฝันเมื่อวันพระที่ผ่านมานะวันพระเมื่อตอน
อ๋อเมื่อวันพระที่ผ่านมาเนาะ
แปดแปดค่ำนั่นแหละ
ค่ะ
นะ
วันพระที่ผ่านมาก็แรมแปดค่ำเดือนหนึ่งเนาะ
ครับผม
ก็ฝันเห็นเด็กผู้หญิงสองคนนะคะท่านผู้ชม
ไม่ได้ต้องนั่งอยู่ใน
ออกมาเล่นด้วยนะคะในความฝันนะคะแล้วก็เด็กผู้หญิงก็อายุสิบสองปีกับสิบสามปีใช่ไหมคะพี่
ครับผม
โอ้อาจจะให้มาให้โชคกับคุณพี่ก็เป็นได้นะคะ
อาจจะเป็นได้
แล้วคุณพี่เคยได้โชคมากี่งวดแล้วคะเคยเคยขอไหมคะตรง
ไม่เคยเลยแต่
เพื่อไปเอา
ได้
อ๋อ
ไปเอา
ข่าวเขาว่ามีผู้
เพื่อนเขาเด้อ
เจ้าที่เจ้าทางอะไรมาอาศัยอยู่ตรงนี้ก็เลยเห็น
เขาลิง เขาลิงคอเพื่อน
น้องๆมา ขอมาถามดูก็เลยลองนอนดูวันนั้น
แกคือไตรไหมอ่ะต้องก็ได้นะเนี่ย
ก็ฝันว่ามีเด็กผู้หญิงมาอยู่มา
อ๋อ
ต้องก็ได้บางคนเอง
เล่นด้วย
ค่ะ
บาง
ก็แค่นั้นแหละไม่
ได้บาง
อ๋อฝัน
มีอะไร
คนเจ้าดีขนอ
แค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับ
กินโมโนรัก
ค่ะแอดก็คิดว่าน่าจะมาอยู่แล้วก็ให้โชคกับคุณพี่ก็เป็นได้ค่ะพี่
ครับผม
เพราะว่าหนึ่งสามกับหนึ่งสี่ก็เป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ค่ะแอดก็ขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะที่แบ่งปันขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
นี่นะนี่ จำ เลขเดิมนะจ๊ะเนี่ยสองตัวนะเลขเดิม
เลขเดิมตัวไหนคะป้าจัน
ตัวไหนเนาะแอดยังไม่รู้เลยค่ะ
อยู่ตรงนี้นะจ๊ะนี่ สองตัวอยู่นี่
บอกได้ไหมคะว่าเป็นตัวไหนคะป้า
นี่เลขสี่สี่เก้านี่น่ะ
อ๋อสี่เก้า
สี่เก้า เอ๊ะจุดทูปก่อนค่อย
อ๋อ ตรงนี้มองเห็นเป็นสี่เก้าเนาะป้าจันเนาะ
ตึกเซเราติดตุ้ยนู่นตุ้ย
เอาแม่เออแน่ มาปีทาง นมนางเรกก็คุ้มครองคนเจ้าชุเอาเรียบเรียบานนใจพยักกล้าเอาบ้านลึก บ้านอโนอิสรุล คนเจ้ามาทายยวกยังใจว่าไม่จะเธอเองไม่ใจบัดสู้ซาพีด้วยเอาเกิดมอละวิ่ง มันมันเสียมแม่รถไปกรม ไอ้ จะสอบไอ้ทุก ปรับไอ้เลี้ยงสาวบ้านเด้อไม่ห่วงตุกเด้อ
มองเห็นอะไรคะ
หก
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปขอโชคกับป้าจันกันนะคะ
ห้า เก้า
อ๋อสามตัวป้าจันมองเห็นหกห้าเก้าใช่ไหมคะ
หกห้าเก้า
เห็นหกห้าเก้าบอกป้าจัน จุดไหนคะป้าจันช่วยชี้บอก เอฟ ซี ชัดๆหน่อยค่ะ เมื่อกี้แอดก็มองไม่ทันค่ะ จุดไหนคะป้าจัน
ให้ป้าจันชี้ป้าจันบอกว่ามองไกลจะมองเห็นชัด
เอาไม้ชี้ก็ได้ค่ะป้าจัน
มา
นี่นะคะท่านผู้ชมรูปจอมปลวกก็สวยงามมากๆนะคะ คล้ายๆปราสาทนะคะ
โอ้
เมืองปราสาทเนาะเขาเรียกเมืองปราสาท
ใช่เมืองปราสาทเนาะ
จ้ะ
หนึ่งหก หนึ่งห้าเอ้ยยังหนึ่งเก้า
หกห้าเก้าเนาะป้าจัน
นี่สิ
อ๋อ
สามตัวตรงนี้นะคะป้าจันก็มองเห็นเป็นหกห้าเก้า
อย่างนั้นมวย
เดี๋ยวตุ้ยเกิดครู
อืม
ตุกกินก็สั่นไหม
จ้ะ
อย่างอย่างนั้นเต้ตัดเราติ
เนี่ยตรงนี้ป้าจันก็มองเห็นเป็น
เดี๋ยวนะ
เห็น
สี่เก้า
น้องมวยแต่เป็นน้องเอง
สามตัวหกห้าเก้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงจุดนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ส่งไปกับป้าจันนะคะ
มันเยอะนะก็ตุ้ย ตุ้ยเกิดอันนู้นตุ้ยเกิดสี
หกห้าเก้าค่ะท่านผู้ชม
นี่สี่เก้าหนึ่ง
อ๋อสี่เก้าจุดไหนแล้ว
ตุ้ยกี่เกิดสี
นี่ที่ป้าจันชี้ให้เห็นตอนแรกอะ
ไหน
ตุ้ยกี่กัดอะไรนะ
บอกอะ
กี่เกิดบังบัดนึง
ที่แรก ตอนที่ว่าจะจุดธูปเนาะก่อนก่อนจุดธูปเนาะ
ใช่ ใช่จ้ะ
ป้าจันมองเห็นเป็นสี่กับเก้าเนาะ
จ้ะ
แล้วก็หลังจาก
พอพอ พอจุดธูปเสร็จก็มองเห็นเป็นสามตัว
บาง ឆ្នាំ โย ទៅ ដឹងទៅ ក្នុងឆ្នាំ
ใช่
ទ្របវាសកែណាហើយ
หกห้าเก้าเนาะเมื่อกี้เนาะ
จ้ะใช่ค่ะ
ดูใจใจกดเจ้าสมโชคตุงเล็บ
จุดนี้เนาะ
จ้ะ
ตุงแบบตุกตอง ตองตรังใบตู้ดิสับใบบ้านทอง
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งไปกับป้าจันกันนะคะว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ สามตัวหกห้าเก้ากับสี่เก้านะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะใช่
ใช่แอดก็ชอบเพี้ยนค่ะ ลิ้นพันกัน
เพียน แอดมินีเลย แอดมินีแล้วที่หนึ่งเลยค่ะ ได้ได้ดู แม่มา ดูแล้วก็
นี่นะคะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปกับแอดนะคะเดี๋ยวแอดจะถ่ายให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
អរគុណត្រេះមិនឃើញគុណឃើញទៅជឿមកចេះឃើញទៅតា
เห็นเป็นตัวไหนคะ
ឃើញគេកាត់ហើយហា ហា
ก็ สวยงามมากๆนะคะท่านผู้ชม คิดว่า ท่านจะมาอยู่ให้โชคกับ
เป็นฮอตอายุเลย
เจ้าของที่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเจ้าของที่ก็ฝันดีนะคะ
โทษได้ทั้งไม่ได้ได้ได้ น้อยเกินดูเกินที่เส้นเยอะเลย ตัวนี้ไม่ออกตัวน้อยเนาะ
ណាកើទៅលើណា
นี่เกินจริงๆไม่อง
ก็สวยงามมากๆนะคะ
เกินเลยมากมากเลยเกินน้อยตอนนี้เจ๊มือลือนี่
ดูคือกี้
พักไปเด้อปลามีนึง
จัดดูซาดเนี่ย
คือไทยควร เวลานี่ควรไหน
ណា
นี่ฮะ
កូនកូនអង
ว่าใส่คนควรเหรอ จุดแจ้งกี้น่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าตัวเลขจอมปลวกในวันนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคก็เป็นได้นะคะ แอดก็ได้มาขอเป็นครั้งแรกนะคะท่านผู้ชม ก็ต้องรอลุ้นด้วยกันนะคะว่า จะเข้าไม่เข้านะคะเพราะว่ามาเป็นครั้งแรกนะคะงวดแรกค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้ไปสี่เก้ากับหกห้าเก้านะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองตัดหน้าตัดหลังด้วยนะคะ เพราะว่าห้าเก้าเก้าห้าก็ตรงกับเลขดังหลายที่นะคะท่านผู้ชม ก็คิดว่าน่าท่านน่าจะให้โชคนะคะท่านผู้ชมคะก็มางวดแรกนะคะ ต้องรอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชมคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ ผ่านก็ได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะ
อย่างมันก็แบบมารันชมอง
ค่ะแอดก็ขอให้เอฟซีของช่องละออง
ภาษาเกิดบานเก้า
channel มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ ค่ะก็ขอให้โชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่มันสี่บายใช่สี่บายเออ
ទេទេអុយបានអុយ បាន
อันนู้นไหน
ប្រាប់ថា
เคยปรับไหม
អុយធូបប្រាប់គាត់ថាអូប្រាប់ថាគាត់ថាអឺនេះ បើនេះកូន
ปรับไหม